สวัสดีครับ มื้อนี้เต็นท์รถโชคสุรพงษ์ ได้นำรถเข้ามาใหม่ของเดือนมีนาหกเจ็ดนะครับ เป็นรถ Hino รุ่น QDR เครื่องร้อยเจ็ดสิบห้าแรง ยาวหกเมตรหกสิบนะครับได้นำเข้ามาใหม่ ของเดือนมีนาหกเจ็ดนี่นะครับ เพิ่งได้นำเข้ามาใหม่เพิ่งแต่งตัวแล้ว เพิ่งแต่งตัวแล้วพร้อมขายครับพี่น้องพร้อมแล้วครับเต็นท์ห้องพร้อมแล้วพี่น้องพร้อมหรือยังครับผม พร้อมก็ขอเชิญได้ครับเต็นท์รถโชคสุรพงษ์รถงาม พิกัดบ้านหนองหญ้าแพรกจังหวัดขอนแก่น รถคันนี้เป็นรถ เอฟ ซี เก้า เก ซีรีส์ห้าร้อย เครื่องคอมมันเร็ว ยาวหกเมตรหักหกสิบ จดทะเบียนปีห้าหกนะครับพี่น้อง ซึ่งเพิ่งได้นำเข้ามาใหม่ ของเดือนมีนาหกเจ็ดนะครับเพิ่งได้นำเข้ามาใหม่เพิ่งแต่งตัวแล้วเพิ่งพร้อมขายครับ ส่วนกระบะนี่เฮ็ดสีใหม่ครับพี่น้อง ส่วนพี่น้องท่านใด ว่าโอ้เต็นท์รถโชคสุรพงษ์เป็นหยังคือเอาแต่รถมาเฮ็ดสีใหม่ มันบ่แม่นนะครับพี่น้องนะเฮ็ดให้มันงามขึ้นเฮ็ดให้มันดีขึ้น คือมัน เอาปรับปรุงให้มันดีขึ้นครับพี่น้องปรับปรุงให้พี่น้องเอาไปบ่ต้องได้ บ่ต้องได้เฮ็ดหยังอีกครับเอาไปแล่นได้เลยครับ ถังน้ำมันนี่เจ้าของเพิ่นก็ใส่เป็นถังน้ำมันสองร้อยลิตรเลี้ยวตามกระซี่นะครับบ่ได้บ่ได้ย่านลงมาครับเป็นเป็นถังน้ำมันรูปงามเลยครับพี่น้อง คัสซี่งามครับแล้วคันนี้เป็น เป็นพื้นไม้นะครับพี่น้องพื้นไม้ตรงไม้ค้างไม้เป็นไม้ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าไม้นี่สภาพดีมากครับไม้เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆเป็นไม้ประดู่นะครับผมผมเปลี่ยนเป็นไม้ประดู่ใส่ครับเพิ่งของเก่ามานั่นมัน มาจาก โรงงานที่แรกไม้มันบ่บ่บ่ทนครับเจ้าของเพิ่นก็เลยเปลี่ยนใหม่ ใช่เป็นเบิ่งคัสซี่นะครับผม คัสซี่งามมากครับพี่น้องครับคัสซี่คัสซี่บ่มีหม่อง ขีดสนิมขีดสเมียงครับคัสซี่งาม ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมานะครับพี่น้องเต็นท์รถโชคสุรพงษ์รถงาม บ้านหนองหญ้าแพรก จังหวัดขอนแก่น เพิ่งได้นำเข้ามาใหม่นะครับเพิ่งแจ้งตัวแล้วแจ้งตัวแล้วก็เป้าเอามา ไล่ลง YouTube Facebook ไล่ให้พี่ให้น้องเลย เรียกซื้อกันนะครับท่านใดสนใจกำลังหารถตัวนี้อยู่นะครับก็โทรมาทักมาได้นะครับพี่น้อง ทั่วประเทศนะครับซึ่งสิเขาเบิ้งรถผมได้ ก็เบิ้งทาง Facebook ซึ่งเต็นท์เฮามีเฟซมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะครับกดเข้าไปเต็นท์รถโชคสุรพงษ์ก็สิเห็นเต็นท์รถผมก็สิเห็นรถผมขึ้นมาอยู่ในหันมัดสุขันครับพี่น้อง ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมา ถ่ายรูปพื้นนะครับ ส่วนพื้นข้างในน่ะคือปูเหล็กทับนะครับผม ปูเหล็กทับมาอีกเทียนึงนะครับ คือเก่าคือเก่าเหมือนเดิมครับรถเฮาเข้ามาคัดสรรเข้ามาบ่ได้ บ่ได้ซื้อรถมั่วมานะครับพี่น้องซื้อรถเน้นเน้นเอาให้พี่น้องได้เอาไปใช้กันยาวๆนะครับ ส่วนว่ามื้อนี้เปียงคือเอาเข้ามาไล่ในนี่ครับแดดร้อนครับพี่น้อง ก็เลยเอาเข้ามาไล่ในโฮมเต็นท์หม่องเพิ่นจอดนี่แหละครับหม่องโซกหม่องมันอยู่หม่องนี้ครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาครับคัสซี่นี่เอาย้ำเข้าไปคัสซี่อีกรอบนึงครับ คัสซี่งามมากครับพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาได้นะครับเต็นท์รถโชคสุรพงษ์รถงาม บ้านหนองหญ้าแพรกจังหวัดขอนแก่น ยางหกเส้นนี่ผมให้คะแนน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเอาไปนี่ใส่อีกยาวๆครับพี่น้อง ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาได้ครับสีกระบะนี่เฮ็ดใหม่ให้อย่างเงางามครับใส่สีอย่างดีครับผม ท่านใดก็ ก็สิว่าเอ้าเต็นท์รถโชคสุรพงษ์เป็นหยังจังเอาแต่รถมาเฮ็ดสีแท้มันบ่แม่นนะครับพี่น้องเฮ็ดให้ เฮ็ดให้มันงามครับเฮ็ดให้มันงามคือของเก่า คือคือกันครับเอ่อแม่ยิ่งบ่เขียนคิ้วทาปากนะครับก็เบิ่งบ่งามตาครับอันนี้เฮ็ดให้รถรถเฮาก็เขียนคิ้วทาปากให้มันงามตาครับพี่น้อง ก็บอกง่ายๆว่าบ่ได้เอารถมาย้อมแมวขายนะครับผมเฮารถเฮานี่รับประกันเกรดพรีเมียมหมดซุคันครับ ส่วนหัวนี่เดิมครับหัวบ่ได้แตะสีครับพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาได้ครับเป็นรถโชคสุรพงษ์ รถงามพิกัดบ้านหนองหญ้าแพรกจังหวัดขอนแก่น ส่วนราคานั่นปอดอ้อยซ้อยนุ่มน้อยเมืองขอนแก่นนั่นเปิดราคาอยู่ แปดแสนสองหมื่นบาทนะครับผม เป็นรถ เอฟ ซี เก้า เก ซีรีส์ห้าร้อยรุ่น คิว ดี อาร์ นะครับพี่น้อง ยางนานี่ ยางนานี่เปลี่ยนใหม่ครับเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆเปลี่ยนเพิ่นเปลี่ยนมาใหม่ๆผมก็ซื้อมาเลยครับพี่น้อง ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาครับรถคันนี้เป็นรถ จดทะเบียนปีห้าหกนะครับพี่น้อง ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาได้สำหรับเป็นรถเฮานี่ก็สิบ่ บ่บ่มีการ เอารถมั่วๆเข้ามาให้พี่ได้ให้น้องได้ ซื้อครับบ่มีการย้อมแมวครับ คือรถเฮาเอาเข้ามาแต่ละคันนี่ต้องพร้อมใช้งานพี่น้องซื้อไปบ่ได้จกเงินนี้ยังอีกครับเติมแต่น้ำมันครับเอาไปโอนเป็นซื้อท่านแล้วก็แล่นได้เลยนะครับผม รถคันนี้รถคันนี้เป็นรุ่นรุ่นเอ่อฉลอง ห้าสิบปีของฮีโน่นะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นโลโก้ฉลองห้าสิบปีของฮีโน่นะครับผม ถ้าเป็นรถจดทะเบียนปีห้าหกสิมีโลโก้ตัวนี้คันบ่มีโลโก้ตัวนี้แสดงว่าบ่แม่นรถตัวนี้นะครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาได้ครับเป็นรถโชคสุรพงษ์รถงาม ทุกคลิปทุกคลิปผมบ่ได้เปิด บ่ได้ดำหัวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับคลิปนี้ผมสิดำหัวให้เบิ่งนะครับแต่ว่าบ่ได้สตาร์ทเครื่องครับเพราะว่าสตาร์ทแล้วมันก็บ่ได้ยินมันก็ฟังบ่ออกนะครับผม เครื่องรับประกันบ่มีหม่องซึมหม่องเยิ้มบ่มีการแกะเครื่องมาเครื่องนี่แน่น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับพี่น้องเครื่อง ใส่อีก เอาไปรักษาดีๆใส่อีกสิบปีก็บ่ได้ต้อยครับเครื่อง มีแต่แล่นหาเงินอย่างเดียวครับรถรถคันนี้สิบ่ สิบ่บอกว่าซ้อมซ้อมซ้อมนะครับสิมีแต่ว่าเงินเข้ากระเป๋าเงินเข้ากระเป๋านะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาทักมา เต็นท์รถโชคสุรพงษ์ ทวนอีกเทื่อนึงนะครับรถคันนี้จดทะเบียนปีห้าหก เครื่องร้อยเจ็ดสิบห้าแรง ยาวห้าเมตรไปยาวหกเมตรห้าสิบนะครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมานะครับ ราคานั่นก็ปอดอ้อยซอยนุ่มน้อยเมืองขอนแก่นก็เปิดไว้อยู่ แปดแสนสองหมื่น บาทนะครับพี่น้องท่านใดสนใจ ก็โทรมาทักมา ส่วนสติกเกอร์เนี่ยก็มาจากศูนย์นะครับ ซึ่งแสดงว่ากระจกยังบ่ทันได้เคยแตกครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาเต็นท์รถโชคสุรพงษ์เอาทวนราคาอีกเทื่อนึงนะครับราคากับ ปอดอ้อยซอยนุ่มน้อยเมืองขอนแก่นก็เปิดไว้อยู่ แปดแสนสองหมื่น บาทนะครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาก็คือเก่านะครับ มักกะไลถึกใจจะแช่นะครับพี่น้อง ซึ่งเป็นรถเฮากับมีของดีของงามก็ได้ไล่ให้พี่ให้น้องเลือกซื้อเลือกหากันนะครับ อาบัดนี้ก็สิได้กราบลา เอฟ ซี เต็นท์รถโชคสุรพงษ์หรือว่าบ่แม่น เอฟ ซี ก็กราบลาไปเบิดทั่วประเทศนะครับผม สวัสดีครับ